วันนี้เราได้รับหน้าที่ดูแลหมู่บ้านไวกิ้งและต้องบริหารจัดการหมู่บ้านไวกิ้งแห่งนี้ให้เป็นที่หนึ่งในแถบนี้ให้ได้ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เราก็อยู่กับเกม Roblox กันนั่นเอง วันนี้ก็อยู่กันใน map Viking tycoon จ้า ก็วันนี้นะทุกคนเห็นไหมไวกิ้งอยู่ข้างหลังเต็มเลย ก็วันนี้นะจะมีหน้าที่ให้บริหารดูแลบ้านเมืองไวกิ้งนั่นเอง แล้วก็ทำหมู่บ้านของเรานั้น ให้เป็นที่หนึ่งในแถบนี้ให้ได้ บอกเลยว่าใครหน้าไหนก็จะสู้พวกเราไม่ได้แต่ตอนนี้เราไปดูก่อนนะว่าตอนนี้เกิดอะไรขึ้นดูดิ ตอนนี้มีกองทัพไวกิ้งที่เป็นเออไวกิ้งเก่าของที่นี่นะเออกำลังยึดครองอาณาเขตที่นี่แล้วก็ได้ไล่ฆ่าประชาชนมากมายแถบนี้ไปหมดเกลี้ยงเลยดูสิ
ฮ่าฮ่าที่นี่ข้าเป็นใหญ่ไม่มีใครที่สามารถมาล้มล้างพวกเราได้และจะต้องยึดอาณาเขตที่นี่ให้เป็นของเราอย่างเพียงหนึ่งเดียว
ก็บอกเลยว่าก่อนที่เราจะมาล้มล้างพวกเราไวกิ้งที่มายึดครองอาณาเขตแถบนี้อย่างแรกเลยเราก็ต้องมาบริหารบ้านเมืองจัดการของเราให้เราเงินเยอะแล้วก็สร้างอาณาเขตและสร้างทหารของเราเพื่อที่จะไปกำจัดไวกิ้งตอนนี้ก็มีไวกิ้งที่อยู่ในเมืองของเราอยู่ต้นหนึ่งนะนี่ก็เป็นช่างตีเหล็กเนาะ
ไม่ว่าจะอาวุธหรือว่าชุดเกราะข้าก็ทำได้หมดค่ะเพราะฉันเป็นช่างที่มีประสบการณ์ร้อยล้านปี
เอร้อยล้านปีเลยหรอแบบนี้เราก็โล่งใจได้สักอย่างหนึ่งทุกคนเดี๋ยวเรามาสร้างช่างตีเหล็กกันต่อเลยทุกคนก็ตอนนี้มีแต่ช่างตีเหล็กนะก็ต้องสร้างสร้างไปก่อนนะเพราะว่าเราผู้คนงานพวกนี้นะเออก็จะแบบเป็นแหล่งทำเงินให้เรานั่นเองเนาะเออเพราะว่าถ้าไม่มีพวกนี้คือแบบเราก็ไม่ได้เงินนะทุกคนนี่อะไรเราก็จะได้แบบมีเงินเยอะๆแล้วเราก็จะทำให้หมู่บ้านไวกิ้งของเรานั้นไปกำจัดอีพวกไวกิ้งที่มันยึดครองดินแดนแถบนี้ของเรานั่นเองตอนนี้เราก็เริ่มมีเงินแล้วทุกคนก็เราก็ต้องอัปเกรดบ้านเมืองไปเรื่อยๆนะเพื่อขยายบ้านเมืองให้ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆอุ้ยอุ้ยพนักงานฉันอย่าตกใจไปเลยผมมันเซียนแล้วขนาดนอนผมก็สามารถทำอาวุธที่แข็งแกร่งได้โอ้อย่างนั้นเหรอโอเคงั้นก็โลกก็ลงใจไปเนาะ <laughs> ก็คือแบบสามารถนอนแล้วก็ตีเหล็กได้นี่เลยทุกคนแล้วก็ตอนนี้ก็คือได้ช่างตีเหล็กมาทั้งหมดสี่หลังแล้วทุกคนก็บอกเลยว่าเราจะได้มีตังค์แล้วก็สร้างหมู่บ้านของเรานั้นให้ใหญ่มากยิ่งขึ้นนั่นเองนี่ดูตรงนี้ก็จะมีบ้านด้วยนี่เลยก็จะเป็นบ้านไม้นะเออในยุคไวกิ้งก็จะเป็นบ้านไม้ที่เขาชอบสร้างกันอุ้ยอันนี้ก็สามารถเลือกบ้านได้ก็เราก็เอาบ้านใหญ่ไปเลยเออเรามันแบบเรามันเออรุ่งเรืองแล้วเนาะนี่เราก็เพิ่มต้นไม้เพื่อสีสันของหมู่บ้านเรานะเออเพราะว่าบ้านที่หมู่บ้านไหนจะไม่มีต้นไม้คือหมู่บ้านนั้นจะไม่ค่อยน่าอยู่นะเออเพราะแบบให้อากาศของเรานั้นสดชื่นหุยดูนั่นสิอีกฟากหนึ่งของเรานั้นน่าจะเป็นทะเลน้ำแข็งแน่เลยเนาะอุ้ยอยากไปดูจังว่าตรงนั้นจะมีอะไรไหมเนาะตอนนี้หมู่บ้านของเราก็เริ่มรุ่งเรืองแล้วนะเออในไหนประชาชนก็เริ่มเยอะเราก็ต้องมีที่เอาไว้บูชานะสำหรับไวกิ้งนะคือรูปปั้นนั่นเองเอาไว้ให้รู้ว่ารุ่นก่อนๆนั้นมีประสบการณ์แล้วแข็งแกร่งขนาดไหนและเมื่อเรามีหมู่บ้านแล้วเราก็ต้องมีฐานนักสู้นะเพราะว่าเราจะได้ไปโค่นล้มเผ่าไวกิ้งอื่นๆนะและจะได้ทำให้ที่นี่เป็นอาณาเขตของเราอุ้ยดูสิแพงมากตั้งหมื่นหนึ่งนะจะเอาเงินที่ไหนก่อนก็บอกแล้วว่าต้องรีบพัฒนาแล้วอุ้ยอุ้ยนั่นทหารนั่น <laughs> เนี่ยหรอเราเป็นเผ่าไวกิ้งทำไมมันเป็น <laughs> นี่มันเรียกว่าโคนไวกิ้งมากกว่านะอุ้ยดูสิแล้วจะไปสู้ได้กัน อุ๊ยทหารเราอ่อนแอปวดเปียกมากเลยนะโดนลุมขนาดนี้ใครจะเอาอะไรไปสู้แบบนี้ก็ต้องรีบพัฒนาบ้านเมืองของเรา แล้วเราจะได้มาแก้แค้นหุยดูสิตรงนี้ก็จะมีการอัปเกรดพลังแล้วก็พลังชีวิตด้วยอะไหนเดี๋ยวเราลองมาลาอัปเกรดพลังสิไหนพลังบวกห้าอึ๊บไปเลย การจะอัปเกรดบ้านเมืองเราก็ต้องใช้เงินเราก็ต้องใช้เวลานานพอสมควรเลยนะหุยดูสิตรงนี้ก็จะมีการแบบเออโผล่ออกไปทางท่าน้ำด้วยก็แปลว่าเราจะมีท่าเรือแล้วก็จะมีการส่งออกสินค้าไปยังเผ่าพันธุ์อื่นนั่นเอง ตรงนี้ดูเหมือนว่าจะเป็นหมู่บ้านเนาะเออเราก็ต้องอุ๊ยอุ๊ยป้อมยาม ในที่สุดเราก็มีป้อมยามแล้ว ป้อมยามก็จะบอกเลยขาดไม่ได้มากเลยสำหรับหมู่บ้านเผ่าไวกิ้งอย่างพวกเราก็คือจะเอาไว้การเฝ้าระวังศัตรูบุกนั่นเองก็บอกเลยว่าเอาไว้สังเกตการณ์นั่นเอง เราอยู่ในหมู่บ้านกันมาเยอะแล้วเราว่าเรามาท่าเรือกันมั่งดีกว่าเนอะอุ้ยนี่ในที่สุดเราก็จะมีท่าเรือแล้วเออแล้วถ้าเราสร้างท่าเรือเราสามารถจะขี่ออกไปได้ไหมเรางั้นเราก็ต้องมาดูกันเนอะก็บอกเลยว่าก็ต้องใช้เงินพอสมควรเหมือนกันเนาะอะไรคือหน้าอกอะงงมากอุ้ยเรือเรือเรือนี่เรือว้ายเราได้เรือแล้ว นี่เลย ในที่สุดเราก็จะได้เรือออกไปผจญภัยแล้ว เอา ขับไม่ได้อ่ะ หรือว่าเป็นโมเดลเฉยๆหรอแรงมาก อุตส่าห์ดีใจอุตส่าห์คิดว่าจะได้นั่งเรือไปเที่ยวชมทะเลสาบน้ำแข็งอีกเนาะแต่สรุปเป็นโมเดลจ้าไหนลองดูนี่อุ้ยตรงนี้ก็มีท่าเรือนั่นไงเรือเคลื่อนที่ อุ้ยแปลว่าเราสามารถนั่งเรือได้ นี่เลยนี่เลยอุ้ยเดี๋ยวแปลว่าต้องใช้เงินโอเคเดี๋ยวเราจะมาซื้อเรือแล้วกันนะแล้วมาดูกันว่าเราจะสามารถออกไปท่องเที่ยวกันได้ไหมเปิดตัวเรือเคลื่อนที่ของเมืองไวกิ้งเรานี่ทุกคนเราสามารถนั่งเรือได้จริงด้วยเดี๋ยวเราจะเคเดี๋ยวเราจะไปนั่งเรือกันนะว่าแบบไปชมกันว่าทะเลมีอะไรบ้างไปเลยอุ๊ยเร็วมากแรงมากว้ายอุ๊ยตึงเอ้า อุ๊ยมันมีจำกัดอะ <laughs> มันมีอะไรบางสิ่งบางอย่างกั้นไม่ให้เราไปเนาะโอเคเราไว้ดูเหมือนว่าน่าจะเอาไว้ขี่แบบไปดูเมืองเพื่อนนะว่าเพื่อนมีอะไรสร้างอะไรบ้างดิเมืองนี้ใหญ่มากแล้วก็เร็วแรงมากก็คือมันเร็วเกินว้ายอุ๊ยอุ๊ยชนล่าสุดชนไอ้นั่นแล้วน้ำแข็งจะเป็นแบบแจ๊ดกันรถไหมเนี่ยอุ๊ยอุ๊ยไหนไปซิมีอะไรต่อเอ้า อุ๊ยมันมีแค่นี้เองอะนอยอะดูเหมือนว่าตรงนี้จะเป็นที่ตากปลาเนาะไหนลองสิอุ๊ยนี่ไงมีที่ตักปลาแบบนี้บ้านเมืองเราก็จะมีปลากินแล้วแล้วเราก็จะได้ปลากินแบบไม่มีจำกัดเลย นี่ตรงนี้จะเป็นเรือเนาะเรืออะไรตรงเนี้ยเดี๋ยวไปดูก่อนอึ๊บเอออ๋อเป็นเรือหาปลา ว้ายคนตัดไม้ทุกคนก็ตอนนี้เราก็จะได้มีการส่งออกขายไม้แล้วก็ตอนนี้บอกเลยว่าเงินเรานั้นก็จะล้นหลามตั้งใจทำงานเข้าล่ะถ้าไม่ทำแล้วก็จะไล่ออกจากหมู่บ้านเลย <laughs> และต่อมาก็จะเป็นร้านขายผลไม้นั่นเองก็บอกเลยว่าอันนี้ก็จะเป็นผลไม้สดใหม่สดใหม่เก็บจากป่า ป่าที่ไหนไม่รู้ ก็ตอนนี้บ้านเมืองของเรานั้นก็พัฒนากันไปเยอะมากเลยนะก็บอกเลยว่าใช้เวลานานพอสมควรโอ้ยจีนี่ใช้แรงเงินหนักเป็นทาสเลยค่ะทรมานเดี๋ยวซี่จะทรมานไม่ได้นะนี่เลยข้าก็เสกเพื่อนมาเป็นเพื่อนแล้วบอกเลยว่าต้องทำงานนะเพราะว่าอาหารทุกอย่างในเมืองก็ขึ้นอยู่กับพวกนายแล้วถ้านายไม่ทำแล้วก็บ้านเมืองของเรานั้นก็จะล่มสลายกายกองเพราะว่าขาดอาหารดูเหมือนว่าตรงนี้จะเป็นบ้านของไอ้นั่นนะเหล่าทหารจริงด้วยแบบนี้เราก็สามารถขยายกองทหารของเราได้แล้วไปจ้าตอนนี้เราก็สร้างหมู่บ้านทหารของเราเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะก็บอกเลยว่าตอนนี้ทหารของเรานั้นก็จะได้แข่งแกร่งแล้วก็ลุมกระทืบกับพวกเจ้าถิ่นเก่าเออพวกอะไรวะพวกเจ้าถิ่นได้เนาะแบบนี้ดูสิขึ้นมาไม่หยุดเลยข้างล่างมุมขวาเราเนาะก็บอกเลยว่าตอนนี้บ้านเมืองของเรานั้นก็ครบสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนดีใจอย่าบอกเลยว่าเล่นมาประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงเนอะกว่าจะได้เท่านี้บอกเลยว่าคือเหนื่อยมากก็คือใช้เวลานานมากไหนมาดูสิอุ้ยตอนนี้เราก็เป็นที่หนึ่งแล้วนะเพราะว่าเหลือแค่สามคน ก็บอกเลยว่าหมู่บ้านเรานั้นมันยิ่งใหญ่นั่นเองไปจ้าบ้านเมืองของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาดูแลเรื่องกองทหารของเราดูสิตอนนี้คือทหารของเราแบบฆ่ากันไม่หยุดเลยจ้าขึ้นกันรัวๆเลยจ้าสีแดงเงินทั้งนั้นเดี๋ยวเราก็จะมาดูที่อัปเกรดสิอุ้ยนี่เลยนี่เลยนี่แหละนี่แหละบอกเลยอัปเกรดนี้พลังชีวิตแล้วก็พลังโจมตีอะไรเนี่ยเอาไปให้หมดนี่นี่ในห้าสิบบวกห้าสิบบวกเจ็ดห้าละอุ้ยแดงเลยกำเลยทุกคนนี่เลยบอกเลยว่าตอนนี้ทหารของเรานั้นก็จะแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นก็ไม่มีใครสามารถมาสู้กับพวกเราได้แต่ว่าตอนนี้คือถิ่นของเรานั่นเองดูสิว้าวไปค่ะฆ่ามันฆ่ามันกันเลยจะฆ่ามันฆ่ามันก็บอกเลยว่าตอนนี้ทหารของเรานั้นเดินกันเป็นแบบแก๊งมาเฟียเลยจ้าที่นี่ถิ่นไข่ให้มันรู้กันบ้างเนาะเออก็บอกเลยว่าตอนนี้ไวกิ้งเขาอีกฝั่งหนึ่งก็คือแบบเกิดปุ๊บโดนฆ่าปั๊บเกิดปุ๊บโดนฆ่าปั๊บเพราะว่าหมู่บ้านเรานั้นก็ได้ยึดครองที่นี่ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเย้ก็ภารกิจดูแลบริหารหมู่บ้านไวกิ้งของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยทุกคนก็ชอบกันไหมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด sub กดติดตามนะเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะทุกคนก็โอเคนะวันนี้ก็ไม่มีอะไรทุกคนก็บ๊ายบายไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนบ๊ายบายจุ๊บๆมั่วๆ